มือมือสู ตาบอดไม่สู
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง ฟังเสียงก่อนนะ
ไอ้งาม
เขยลาวคนอุบล
สวัสดีครับ ทีมงานผ่านขี่เมียงมาตอนค่ำก็มาดี เดี๋ยวเราสิ มาหาไต่ยง สัตว์ป่ายามขึ้นพี่น้อง ว่าสิพ่อบ่เบิ่งไว้ตั้งเวียนนั่นแหละไม้ ครับมาครับพันนะครับนี่ เอาลงเอาลงตามเออ อึ่งห่วงอยู่ดินะ
พวกคนอยู่บ่ได้มันสองตัว
ฮะ
พวกคนอยู่บ่ได้สองตัว
เห็นบ่ เอาอยู่เลย
เออตามตัว
โอ้ตามสูงบ่ บ้าน
มันติดเด้
บ้านของใคร ฮะ
มันติดเด้ใส่
เอามายำ
นั่นนั่น
อุ้ยสวนยายแดง สายยายแดงมาจาก
อืม
เดี๋ยวกันพอที่เด็ดเดี๋ยวจะให้เบิ่งขึ้นนึงพี่น้อง โอ้ เมาก็หลายหลาย เมาก็หลายพี่น้อง นกพี่น้องนี่ใส่เบิดว่ะ ใส่เบิ่งจักบาทหนึงนะ
แม่น
ฮะ
แม่น มันเป็นดำๆอืม
เออ เว้นมันเหลื่อมมากอยู่หั่น
ตากูยังไม่สู ตาบอดไม่สู เมื่อวานเด็กๆอยู่กินไม่ได้เจอเลย ไม่รู้จะบุตร แล้วนี่ดูมัน เนี่ยที่เจ้า
เออเสื้อน่ะ
บอกถึงเมา
มึงเห็นไหมว่าหมาไปหน่อย เอาเบิ้งเอาเบิ้ง ฟังเสียงก่อนนะ
ไอ้งาม มามามา
เฮ้ย
มามา
เออบ้างห้องบ้างห้อง
เออบาง นะบางหัวนะบาง
โอ้
บาง
คักคักพี่น้อง
เห็นไหมวะ
นี่นี่
ตัวนี้นี่
โกเข่งโกเข่ง
ยังว่าตีแดง
ฮะ บ้างวะ
รักยังแบบ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง
เออไหนวะ
โอ้พอ <laughs> พอซัดเลยน้องคล้ายๆลิงลม เวลาว่าออกจนมีไอสบาย ตาแดงยี่สี่พี่น้อง เนี่ยเห็นตาแดงใกล้ๆ ตาแดงตาเหลือมเลยล่ะ คิดว่า บนลิงลมก็เห็นนะมัน ตอนอยู่อยู่อยู่ไกลอย่างพูนเข้าไปทางไหนลึกๆพูนให้เรา ไปไหมเข้าไปทางไหนมา เอายางเว้ย แม่นเวิดได้แถวนี้มันคือเอายางหมด โอ้ยนี่นะนะนะ ต้นมันนี่ที่ใกล้ๆนี่ นี่ซื้อนี่ โมเห็นแล้วเห็นแต่ต้น แล้วปิดไฟก่อนพี่น้องมันอัน แมง แมงเมามันไหล นี่ต้นนี้ละต้นนี้ละ เนี่ยต้นนี้ละพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ ซื้อไฟเลยนี่ซื้อไฟเลย อุ้ม
นี่หอยยังวะ
หึ
นี่เป็นมันเดียวนะโอ้ไม่ช่วย ทานก็เหมือนกัน
ยังเฮ้ย
ไม่หอยเอว
ฮะ
ไอ้หอยเอวเดียวมงมง
ใส่รถ
บ่เห็นเลย
ไม่ยังหอยหรือตายัง
เนี่ยบ่สอดเลย
ผ่าน ผ่านโลนินมันเห็นของดีป่ะพี่น้อง เห็นสัตว์แต่พี่น้อง
ยังใส่ให้
เห็นไฟมันแล้วมันไม่ใหม่ไรพี่น้อง แน่เห็นอยู่อยู่
บ่ นี่น่ะนี่บังก็ใหม่ตัวหาหายไป
ดวงใหญ่อยู่ไฟ
บ่บ่
ตาบ่
เออคือตานี่เพื่อนนี่ไปไอ้ ถ้าเนี่ยไปหาดาวสินะ
อืม
แสดออกไปเนี่ย ทางก็ใหม่เทียบเลย ไม่เห็นกูเด้อ
มันนี่ภารกิจเฮาก็ บ่สำเร็จพี่น้อง รอบค่ำบ่ได้สัตว์พี่น้องเห็นแต่ตา คิดว่าตายังล่มนะ คิดว่าเป็นลิงลมเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ